สวัสดีครับพี่น้องขอเชิญฟังคําสอนนะครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรัสกับพี่น้องสอนพี่น้องและพี่น้องจะนําคําสอนไปปฏิบัติในชีวิตนะครับและพระพรไหลลงมาในชีวิตของพี่น้องจากสวรรค์ครับพระเจ้าอวยพรครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับเมื่อพี่น้องได้กลับใจจากความบาปมาเชื่อพระเยซูพระคัมภีร์บอกในหนังสือจอห์นบทที่1นึ่ข้อสิบอกว่าเราก็ได้มีฐานะเป็นลูก ของพระเจ้าผมจำได้ว่าตอนที่ต้อนรับพระเยซูในปี8 9 8 1นั้นผมอยู่ที่ซอยเอกมัยแลหลังจากต้อนรับแล้วรู้สึกมีความสันติสุขมากลงมาขับรถกลับบ้านนะครับแล้วรู้สึกในใจเลยว่าตอนนี้ฉันได้กลับบ้านพระบิดาพระเจ้าเป็นคุณพ่อของฉันและฉันก็เป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกของกษัตริย์ของกษัตริย์ทางปวงผมมั่นใจ ไม่ต้องมีการโต้เถียงในใจอีกต่อไปว่าผมเป็นใครหรือผมยังเป็นคนบาปอยู่หรือเปล่ามอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าไม่ต้องคิดสงสัยในใจโต้เถียงกันอยู่ในใจของตัวเองว่าท่านที่กลับใจและบังเกิดใหม่ท่านเป็นลูกของพระเจ้าท่านมีสิทธิเชื่อรับมรดกจากพระเจ้าไหมท่านรับการรักษาโรคได้ไหมท่านเป็นผู้ชอบธรรหรือ,อยังท่าน เป็นคนที่พระเจ้าจะรักษาโรคได้ไหมปลดปล่อยให้เป็นไทยจากนิสัยไม่ดีความบาปจากโรคต่างๆจากการเสพติดอะไรบางอย่างจากการยากจนหรือเปล่าพี่น้องมั่นใจนะครับเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเรากลับใจและเชื่อในพระเยซูหนึ่งยอห์นบทที่ 3: ข้อสองบอกว่าท่านที่รักทั้งหลายเดี๋ยวนี้ เราเป็นลูกของพระเจ้าในทุกคนพูดสิครับเราเป็นลูกของพระเจ้าและเราจะเป็นอย่างไรต่อไปข้างหน้านั้นเรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่าในเวลาที่พระองค์จะเสด็จมาก็กคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูมาปรากฏนั้นเราจะเป็นเหมือนอย่างพระองค์ก็คือเราจะมีร่างกายทิพย์แบบพระองค์เราจะไม่มีความบาปอีกต่อไปเพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้น ในคำสอนนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องให้ไม่มีความสงสัยไม่ต้องโต้เถียงกันในใจว่าท่านเป็นลูกของพระเจ้าหรือเปล่าท่านมีสิทธิรับการรักษาโรครับความมั่งมีรับพระคุณพระพรความโปรดปรานรับชัยชนะและท่านสามารถเข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาคือดินแดนแห่งการเกิดผลชัยชนะได้หรือเปล่าในหนังสือรรพระคัมภีร์ เราได้อ่านถึงเรื่องของชาวอิสราเอลว่าเขาเป็นทาสอยู่ในประเทศอียิปถึงเป็นเวลา400ปีและพระเจ้าก็ทรงตอบคำทิษฐานพวกเขาพระเจ้าทรงใช้โมเซสไปทำการปลดปล่อยเขาออกจากความเป็นทาสในประเทศอียิปต์กษัตริย์ของประเทศอียิปต์คือฟาโรฟาโรนี่เป็นภาพของมารซาตานประเทศอียิปต์ก็คืออาณาจักรของความมืดที่มารซาตานเป็นเจ้าอยู่และ ก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าเราเป็นทาสของมันเราอยู่ในอาณาจักรของความมืดผมจําได้ว่าตอนก่อนมาเป็นคริสเตียนผมมีนิสัยไม่ดีมากมายทั้งเห็นแก่ตัวขี้คุยโอ้อวดเย่อหยิงจองของไม่รักคนเป็นคนที่เห็นแก่เงินโกหกกรร่อนนะครับผมเป็นคนที่ไม่น่ารักเลยผมเป็นทาสของมานเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ฝ่ายวิญญาณพระเจ้าทรงการ อัศจรรย์ต่างๆมากมายเกิดภาวะต่างๆมากมายที่ทําให้ฟาโรนั้นเกิดความกลัวพระเจ้าและในที่สุดฟาโรก็ยอมปลดปล่อยชาวอิสราเอลออกจากไปทศอียิปต์แล้วเมื่อชาวอิสราเอลเรล่งเดินออกจากประเทศอียิปต์เดินทางเข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาดินแดนพันธสัญญาในชีวิตของเราก็คือดินแดนแห่งพระพรแห่งการมีมากมายเหลือล้นแห่งชัยชนะนะครับไม่ใช่สวรรค์นะครับ ดินแดนพะนธสัญญาอยู่ในโลกนี้คือเราจะมีครอบครัวที่ดีขึ้นสามีภรรยารักกันสุขภาพดีหายป่วยเงินทองไหลมาไม่ต้องอยู่ในหนี้สินและความยากจนอีกต่อไปเขากำลังเดินเข้าไปเขาก็ตื่นเต้นว่าพวกเราเป็นไทยแล้วจากการเป็นทาสถูกกดขี่ข่มเหงถูกแกล้งถูกเอาเปรียบเอารัดจากฟ ah าโรห์ลัทหารของเขาเรากำลังเป็นไทยความฝันของเรา ที่เราจะเป็นไทยนั้นเป็นลูกของพระเจ้านั้นได้เป็นจริงขึ้นแล้วแต่ปรากฏว่าฟาโรเปลี่ยนใจพากองทหารและรถมา้ามามากมายเพื่อจะมาตามพวกชาวอิสราเอลกลับไปที่ประเทศอียิปต์อีกฟาโรคิดในใจบอกว่าพวกเขาเป็นทาสของฉันดังนั้นฉันจะเอาเขากลับไปที่อียิปต์แต่พระเจ้ากำลังบอกพี่น้องและบอกชาวอิสราเอลเหล่านั้นว่า คุณเป็นบุตรของพระเจ้าคุณถูกกู้ออกมาแล้วจากอียิปต์จากอาณาจักรของความมืดจากมือของมารซาตานพระเจ้ากำลังนำเราเข้าไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงพี่น้องครับหลายครั้งคริสเตียนเราอาจจะเกิดความสงสัยในใจแล้วมีการโต้เถียงกันอยู่ในใจกลับไปกลับมาเอ๊นี่ฉันเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆหรืออนี่ฉัน จะมีชีวิตที่มีพระพรและชัยชนะได้จริงๆหรือฉันจะเข้าดินแดนพันธสัญญาได้จริงๆหรือฉันกลับไปอียิปต์ดีไหมฉันยังเป็นทาสอยู่ใช่ไหมผู้อิสราเอลในยุคนั้นอาจจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่เห็นกองทัพของฟาโร์โกำลังวิง่งเข้ามาจับเขากลับไปแต่ว่าจับไปได้นะครับพระพเจ้าแยกทะเลแดงออกแล้วพวกเขาก็เดินผ่านทะเลแดงเขาก็คิด,ดในใจไอเราเป็นไทยจริงไหมหรือเรายังเป็นทาสอยู่ การโต้เถียงในใจนั้นอาจจะเกิดขึ้นในใจของท่านมีเสียงมาบอกท่านบอกว่าเจ้ายังเป็นทาสอยู่เจ้าจะไม่มีวันหายป่วยเจ้าจะต้องมีปัญหายากจนไปเรื่อยๆดินแดนพันธสัญญาหรือชีวิตที่มากกว่าครบรว์ไม่ใช่ของเจ้าผีมารซาตานยังทําร้ายเจ้าได้เจ้าไม่ได้เป็นไทยเจ้าไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าเจ้ายังทําผิดพลาดนู่นผิดพลาดนี่อยู่ในชีวิตพระเจ้าไม่รักเจ้าหรอก พี่น้องครับอยากให้พี่น้องยืนขึ้นในความเชื่อและบอกว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ทาตอีกต่อไปข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นทาตต่ออดีตการที่ทําผิดมาในอดีตข้าพเจ้าจะไม่ได้เป็นทาตของมนุษย์คนอื่นที่กันแกล้งข้าพเจ้าในอดีตข้าพเจ้าไม่ได้เป็นทาตของการเสพติดอีกต่อไป ไม่ได้เป็นธาตของความยากจนอีกต่อไปความเศร้าใจความขมขื่นใจข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระเยซูคริสต์ได้เอาบาปของข้าพเจ้าบนตัวของพระองค์และให้ความชอบธรรมแก่ข้าพระองค์และพระองค์ประทานอิสรภาพและความเป็นไทยแก่ข้าพระองค์พระองค์เอาโรคภัยไข้เจ็บไปบนบาดแผลของพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จะมีชีวิตที่แข็งแรงพระองค์เอาความยากจนไปบนร่างกายของพระองค์ที่ไม้กางเขนนั้นเพื่อข้าพระองค์จะร่ํารวยพระองค์เอาปัญหาเอาความพ่ายแพ้ไปแล้วบนร่างกายของพระองค์ข้าพระเจ้าจะมีชัยชนะข้าพระเจ้าจะมีชีวิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปสู่ยอดเขาสูงสุดของพระเจ้าหนังสือลูกาบทที่4ี่ข้อสิได้พูดถึงพระเยซูบอกว่า พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าคือองค์พระเยซูเพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ตั้งพระเยซูไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสระภาพแก่พวกเฉลยประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระพระเยซูมาปลดปล่อยเราผมขอบคุณพระเจ้าที่มี มิชชันนารีชาวอเมริกันมาประกาศเรื่องพระเยซูให้ผมฟังแล้วก็ได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์ร่วมกับคริสเตียนก่อนมาเชื่อพระเจ้าแล้วผมต้อนรับพระเยซูเข้ามาผมรู้เลยนะครับว่าพระเจ้าประทานอิสรภาพให้แก่ผมจากความเป็นทาสของความบาปความเห็นแก่ตัวนิสัยไม่ดีอะไรต่างๆพระเจ้าปลดปล่อยผมรักษาโรคที่เหลือรังบนชีวิตของผมพระเจ้ารักษาโรคแพ้อากาศเคยน้ำมูกไหลาตาคันเป็นปีๆตั้งแต่เด็กนะครับหายหมด เคยเป็นโรคผิวหนังหายหมดนะครับผมเคยเป็นคนที่กินข้าวยากมีปัญหาเรื่องกระเพาะเรื่องท้องหายหมดพระเจ้าปลดปล่อยให้ผมเป็นไทยเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญายอห์หบทที่ 8: ข้อ3าบกอกว่าฉะนั้นหากพระบุตรคือพระเยซูช่วยให้ท่านเป็นไทยท่านก็จะเป็นไทยอย่างแท้จริงพี่น้องบอกสิครับผมเป็นไทยหนูเป็นไทยหนูเป็นลูกของพระเจ้า หนูไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปการาเทียบทที่5ข้อหนึ่งบอกว่าเพื่อเสรีภาพนั่นเองพระคริสต์จึงได้ทรงให้เราเป็นไทยเพราะฉะนั้นจงตั้งมัน่นและอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลยพี่น้องเราต้องตัดสินใจนะครับตั้งแต่เราเชื่อพระเยซูเราเป็นไทยเราจะไม่กลับไปเป็นทาสของมารเราจะไม่ไปรับใช้มารเราจะไม่ยอมต่อเนื้อนหนังและระบบของโลกนี้ เราจะก้าวไปข้างหน้าเข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราเมื่อประมาณสุกที่แล้วครับประมาณ4ีหวันที่แล้วมีคุณแม่คนไทยคนหนึ่งแต่เขามาโตที่นี่นะครับกับลูกชายซึ่งพอพูดภาษาไทยได้แต่พูดภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เขามาปรึกษาผมว่าตอนที่เขาอายุ3ามขวบแลคุณแม่ยังเป็นสาวๆอยู่เขาถูกกันแกล้งโดยพวกนักเลงเขาถูกเอาเปรียบต่างๆนานา,นา,นาน ชีวิตเขามันเละเทะมากตอนที่เขายังเด็กและคุณแม่ยังเป็นสาวอยู่แล้วเขาบอกเขาไม่จะหลุดยังไงจากสิ่งนี้มันรู้สึกมันมาแกล้งมันทำให้เขาคิดถึงอดีตผมบอกว่าคุณทิ้งอียิปต์ไปได้แล้วลืมไปได้แล้วคุณเป็นไทยแล้วต่อไปนี้ม่ต้องไปคิดถึงอดีตต่อไปเดินไปข้างหน้าเพราะพระเจ้ามีดินแดนพันธสัญญารอคุณไว้อยู่อย่ามองย้อนไปข้างหลังทิ้งอดีตไปอย่า จำอดีตอีกต่อไปพระเจ้ามีสิ่งดีรอคุณอยู่ข้างหน้าคุณเป็นไทยแล้วคุณเป็นลูกของพระคริสต์พอผมอธิบายแบบนี้เขายิ้มเขาบอกใช่แล้วเอเมนแล้วก็ที่ฐานเผื่อเขาพี่น้องครับเราต้องคิดอย่างนี้ครับเราจะไม่เป็นทาสของอดีตอีกต่อไปของความผิดหวงังของคนที่เข้ามาแกล้งเราของความล้มเหลวในอดีตหรือความบาปในอดีตเราจะมุ่งไปข้างหน้าเราเป็นไทยเราจะ เข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาแล้วเราจะไปสวรรค์วันหนึ่งโรมบทที่8ข้อ1นึ่งข้อสบอกว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสตเพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสตได้ทําให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายผู้ที่เดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเป็นไทยผ่านทางพระเยซูคริสตแล้วเราจะไม่ต้องเป็นทาสของความบาปอีกต่อไป เมื่อเมื่อเราไม่เป็นท่านของความบาปเราก็ไม่เป็นท่านของความตายความตายคืออะไรครับความยากจนโรคภัยไข้เจ็บนิสัยไม่ดีมีความขมขื่นใจมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างมีคำสาปแช่งเราจะไม่อยู่ในความบาปและความตายต่อไปเราเป็นไทยที่จะรับใช้พระเจ้าท่านมั่นใจไหมครับว่าท่านเป็นลูกของพระเจ้าท่านมั่นใจไหมครับว่าท่านเป็นไทยแล้วขับใช้ความเป็นไทยของท่านในการรับใช้พระเจ้า ตรึงเนื้อหนังของท่านไว้กับองค์พระเยซูคริสต์และไม่ทําบาปอีกต่อไปโรมบทที่ 6: กข้อหถึงสิบอกว่าเรารู้แล้วว่าคนเก่าของเราก็คือเนื้อหนังเก่าตัวเก่าของเราที่ทําบาปนั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้วเพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทําลายให้สิ้นไปและเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปพวกชาวยิวเป็นทาสของฟาโรห์ของมารและเป็นทาสของความบาป อาณาจักรของความมืดเราถูกปลดปล่อยแล้วออกจากอำนาจของความมืดเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปเพราะว่าผู้ที่ตายแล้วก็พ้นจากบาปตายกับความบาปตายกับนิสัยบาปแต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์ก็คือเรายอมตายกับพระองค์ที่ไม้กางเขนนั้นตายกับชีวิตเก่าของเราเราเชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วยเรารู้อยู่ว่าพระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วพระองค์ จะไม่ตายอีกความตายจะไม่มีอํานาจเหนือพระองค์ต่อไปความตายจะไม่มีอํานาจเหนือเราด้วยเราจะไม่ดําเนินชีวิตด้วยความบาปเราเป็นไทยที่จะรับใช้พระเจ้าและดําเนินชีวิตที่ชอบธรรมและบริสุวทธิ์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยู่เพื่ออนาจักรของพระเจ้าด้วยว่าซึ่งพระองค์ได้ทรงตายนั้นพระองค์ได้ทรงตายต่อบาปครั้งเดียวเป็นพอแต่ซึ่งพระองค์ทรงชีวิตอยู่นั้นพระองค์ทรงชีวิตสนิท oh, <lic> กับพระเจ้าก็คือตลอดไป ในทํานองเดียวกันพวกท่านจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เราเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องโดยผ่านทางพระเยซูเราเป็นไทยจากมารจากอํานาจของความมืดจากนิสัยบาปอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมจริงๆพอผมมารับเชื่อพระเจ้านะครับนิสัยบาปเยอะแยะถูกทิ้งไปเลิกอิจฉาเลิกนินทา เลิกขี้โมโ,โหเลิกมองโลกในแง่ร้ายพูดแง่ลบตลอดเวลานะครับนิสัยเก่าๆมันหายไปหมดเลยผมไม่ได้เป็นทาสของบาปอีกต่อไปผมเริ่มมีความชอบธรรมมากขึ้นเดินกับพระเยซูชีวิตเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นไทยที่จะรับใช้พระเจ้าโรมบทที่6กข้อสิถึงยีอบอกว่าพวกท่านไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมตัวรับใช้เชื่อฟังใครท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาตของบาปซึ่งนําไปสู่ความตายผมไม่อยากทําบาปนะครับเพราะมันนําไปสู่ความตายหรือเป็นทาตของการเชื่อฟังซึ่งนําไปสู่ความชอบธรรมแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าท่านเคยเป็นทาตของบาปแต่บัดนี้มีใจเชื่อฟังหลักคําสอนนั้นซึ่งท่านได้รับมาเมื่อท่านทั้งหลายพ้นจากบาปแล้วท่านก็ได้เป็นทาตของความชอบธรรมข้าพเจ้า ยกเอาตัวอย่างมนุษย์มาพูดเนื่องจากเนื้อนหนังของท่านอ่อนกำลังเพราะท่านเคยยกอวัยะของท่านเป็นทาตของการโศโครและของการ,บา,บ,าารบาปซ่อนบาปอย่างไรบาปซ้อนบาปอย่างไรบัดนี้จงยกอวัยะของท่านเป็นทาตของความชอบธรรมเพื่อการชำระให้บริสุทธิ์อย่างนั้นเมื่อพวกท่านเป็นทาตของบาปความชอบธรรมก็ไม่ได้ครอบครองท่านข,ขณะนั้น ท่านได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้นซึ่งบัตดนี้ทำให้รู้สึกละอายโดยว่าผลสุดท้ายของมันคือความตายพี่น้องครับอย่าเล่นกับบาปเลยนะครับให้ท่านเดินกับพระเยซูขอพระองค์ประทานฤทธิ์เดชโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ท่านเกลียดความบาปไม่ยุ่งกับการอิจฉาริษยานินทาดา่าโกงกันทำผิดประเวณีหลอกชาวบ้าน เราจะไม่ยุ่งกับบาปอีกต่อไปเพราะความบาปนำไปสู่ความตายตายในเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวลูกเต้าการเงินสุขภาพนะครับบางทีอาจจะตกนรกด้วยเพราะว่าทำบาปไปเรื่อยๆเราก็จะทิ้งพระเจ้าไปพี่น้องเราขอเป็นไทยเราขอเป็นลูกของพระเจ้าเราจะดาเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมเราจะไม่กลับไปที่อียิปต์เราจะไม่ไปหาฟาโรอีกแล้วคือมารซาตานเราบอกไม่เอาตัดเด็ดขาดเราจะเข้าดินแดนพันธสัญญา ข้อ22บอกว่าแต่เดี๋ยวนี้พวกท่านพ้นจากการเป็นทาสของบาปชาวยิวเป็นทาสของฟาโรเราเป็นทาสของบาปมาก่อนของมารมาก่อนเราพ้นแล้วจากการเป็นทาสเราเป็นลูกของพระเจ้าและกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้วผลสนองที่ท่านได้รับก็คือชําระให้บริสุทธิ์และผลสุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์ครับอยากหนุนใจพี่น้องมั่นใจไม่ต้องเถียงกันในใจต่อไป ท่านมั่นใจและประกาศออกมาด้วยปากท่านเป็นลูกของพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ท่านเป็นไทยแล้วทำไมเป็นทาสของมารอีกต่อไปทำไมได้อยู่ในอาณาจักรของความมืดอีกต่อไปท่านเป็นไทยที่จะรับใช้พระเจ้าและอยู่เพื่อพระเจ้าและท่านจะมีรางวัลมากมายในสวรรค์ท่านประกาศท่านเชื่อฉันมองตัวเองที่หน้ากระจกบอกข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าข้าพเจ้าเป็นไทยแล้วข้าพเจ้าจะรับใช้พระเจ้าและอยู่เพื่อพระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสิบกอกว่าจงดําเนินชีวิตอย่างเสรีชนก็คือคนที่เป็นไทยแล้วแต่อย่าใช้เสรีภาพของท่านเป็นข้ออ้างกลบเกลื่อนความชั่วจงดําเนินชีวิตอย่างทาสของพระเจ้าพี่น้องมีคริสเตียนจํานวนหนึ่งฟังคําสอนที่บอกว่าพระเจ้ามีพระคุณทําบาปก็ไม่เป็นไรพระเจ้ายกโทษให้อยู่ดีจะโกงจะขี้เกียจจะทําอะไรบ้าๆบอๆก็ได้ พระเจ้ามีพระคุณยกโทษให้พี่น้องพระคมภีไม่ได้สอนอย่านเลยพระคมภีร์บอกว่าเราเป็นไทยแล้วเพื่อทําในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อรับใช้พระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าเราไม่ได้มาเป็นไทยเพื่อทําบาปและรับใช้มารรับใช้เนื้อหนังของเราพี่น้องอย่าไปฟังคําสอนประเภทนั้นนะครับแมทธิวบทที่6กข้อยีบอกว่าไม่มีใครเป็นข่าสองเจ้าบาวสองนายได้เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่งและรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและดูหมินนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้เห็นไหมครับพี่น้องเราเชื่อกันดีไหมครับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเพราะเราเชื่อในพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระองค์ประทานฤทธิเดชมาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราตัดสินใจทุกวันเราเป็นไทยเพื่อจะรับใช้พระเจ้าเราจะรับใช้องค์พระเยซู เราจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่เป็นทาสของการเจ็บป่วยต่อไปความยากจนหนี้สินความล้มเหลวมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วความมืดคำสาปแช่งเราเป็นไทยแล้วเราจะเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาเราจะอยู่เพื่ออนาจักรของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราเราจะไม่รักเงิน เราจะรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นเราจะไม่มีจอมเจ้านายที่อื่นเราจะมีพระเจ้าเท่านั้นเป็นจอมเจ้านายเป็นพ่อของเราผู้เดียวเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราอย่าไปโต้เถียงในใจว่าเอะข้าพเจ้ายังเดินกับมารดีไหมข้าพเจ้ายังเป็นทาสของมารต่อไปดีไหมเอะพระเจ้าไม่รักผมมั้งพระเจ้าไม่ได้ปลดปล่อยไม่จริงนะครับพี่น้องเป็นไทยแล้วเพียงแต่เราเอาความเป็นไทยนั้นมาสาแดงในชีวิตจริงๆของเรา ให้เราร่วมใจกันนิฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าแล้วขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงทําให้พวกเราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์และเราไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปขอบพระคุณที่พระองค์ทรงพระวิญญาณมาในชีวิตของเราให้เรามีฤทธิ์เดชที่จะชนะความบาปและชนะผีร้ายวิญญาณชั่วขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์กู้เราออกมาจากอํานาจของความมืดและมือของมารซาตาน กู้เราออกมาจากความเจ็บป่วยความยากจนความพ่ายแพ้และคำสาปแช่งพระองค์กำลังพาพวกเราทั้งหลายที่มาฟังคำสอนนี้ไปข้างหน้าไปสู่อิสรภาพที่ครบบริบูรณ์และไปสู่ดินแดนพันธสัญญาในชีวิตของเราเราจะไม่มองกลับไปในอดีตอีกต่อไปเราจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องความบาปเรื่องของอาณาจักรอียิปต์หรือการเป็นทาสของบาปอีกต่อไปเราขอประกาศว่าเราจะไม่ โตเถียงในใจของเราอีกต่อไปว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเปล่าเราประกาศว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าหวังว่าพี่น้องจะจำคำสอนนี้ได้นะครับว่าไม่ต้องสงสัยมั่นใจแล้วพี่น้องเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องเป็นไทยและพึ่งพาฤิ์เดชของพระบัญญาณิริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่มีอิสระ จากมือของมารซาตานจากความยากจนคำสาปแช่งความเจ็บป่วยความล้มเหลวและความบาปเราจะรับใช้พระเจ้าเราเดินไปข้างหน้าเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติประกาศออกมาและเชื่อได้ใจนะครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube ของเรากดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากครับ ผมอาจรั์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องเติบโตไปในทางของพระเจ้าและเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้การได้และพี่น้องมีพระพรมากมายไปเป็นพระพรให้คนอื่นนะครับขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลาด้วยครับขอบพระคุณมากครับที่ฟังคําสอนนี้จนจบนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับพี่น้องถูกสร้างโดยพระเจ้าให้ทําในสิ่งที่มากกว่าที่พี่น้องสามารถคิดได้โดยตัวเองนะครับ เมื่อพี่น้องเชื่อและนําคําสอนไปปฏิบัติพระเจ้าจะสามารถทําสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ที่พี่น้องทําให้เกิดขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้พี่น้องสั่งความสงสัยสั่งความกลัวและความคิดแง่ลบออกไปจากจิตใจของพี่น้องดีไหมครับเราสั่งมันบอกว่าเจ้าจบไปแล้วความสงสัยความล้มเหลวความกลัวไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตในชีวิตของพี่น้องสามารถหยุดงานของพระเจ้า ในชื่อกลุมพี่น้องที่จะพาพี่น้องไปสู่เส้นชัยได้นะครับพระเจ้าเป็นผู้ตัดสินว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชื่อกลุ่มพี่น้องเพียงแต่พี่น้องต้องเดินกับพระเจ้าเชื่อฟังและนําคําสอนไปปฏิบัติและเชื่อในพระวจนะของพระเจ้านะครับแล้วเราพบกันในคําสอน,นอื่นๆนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคําสอนของพิสจักนิวโฮปนะครับขอบพระคุณมากครับรักพี่น้องนะครับ ในวันเพนทคอสพระเจ้าเทฟไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบนพระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทฟไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเทฟไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศลาวกลุ่มคนไทยคนลาวทั่วโลกและนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผานอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจา้าขอสวรรค์เปิดออกและเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอ,อสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมายและประกาศข่าวประเสริฐและพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง